ผักตบที่ไหนล่ะ อย่างนี้แหละมันค่อยไม่ร้อนน้ำน่ะ มันมีไอ้นี่ต้นไอ้นี่มัน
สวัสดีจ้าท่านผู้ชมจ้ามื้อนี้อยู่กับสาวเพ็ญคือเก่าจ้า นี่บ่อปลาเศรษฐกิจพอเพียงสาวเพ็ญจ้า
โคตรในมือทั้งนั้นน่ะ
โอ้ย
เอา ตักเครื่องสิล่ะ
ว้ายโอ้ยเอามาจากผู้ชมบังกะ
เอาไปเบิดเลยไปเบิดเลย
ยามาหยังหลายแท้
พออีเมบอลมีแนวกิน
โอ้ค่อยปล่อย
บ่
เต็มเลยค่ะ
ไปเลยไปเบิดนั่น
นี่
เต็มสะดุ้งเลยค่ะ ตักทีเดียว
ไปเบิดเอาไปเบิดอย่าลูก
เดี๋ยวเอากระมังก่อน
เป็นการตกปลาง่ายๆค่ะท่านผู้ชมเราไม่ต้องไปลำบากตกให้ยากนะคะ
เรียบร้อย
อู้ตัวนี้ใหญ่แฮง
มันโดดขึ้นมาผักตบมันเนาะ
โตขึ้นมากินค่ะ
สะเพชรเลี้ยงจักเดือนคะนี่
อย่างประมาณ2 เดือนกว่าล่ะค่ะ
2 เดือนก็ใหญ่แล้วพี่น้อง มึงแล้วพี่ใหญ่ไม่เบิ่งเนี่ย
เอาทีมใส่ดอกไม้เลยเออพัก
2 เดือนเองพี่น้องกินได้ละ
โอ้ยตัวนี้ใหญ่มากเลย
เอ้ยลากอยากกินอันปลาดุกต้มน้ำปลาร้าอีกเลยลาก
ดอกไม้บานแล้วพุ่น
ยังก็เหมย
นู่นถ่ายดอกไม้
จะได้กินไหมปลาดุกต้มน้ำปลาร้าวันนี้
ไปกิน
อยาก
เอา
เจ้าของมาเล่นน้ำอยู่นู่น
เจ้าของเล่นน้ำอุ้ยมีแต่ตัวใหญ่ๆ
โอ้ยเมนูหมูแรงเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า
นี่มาท่านออกเบิดอยู่
เมนูหมูแรงปลาดุกต้มน้ำปลาร้าเด้อพี่
โอ้ยงามแห้ง
ทีเดียวได้ตัวนั้นใหญ่ครับเลยเอาไปให้ยายนะต้มไม่ใหญ่ให้ยาย
น้อง
ส่วนเทือเดียว
งามแห้งวะ
พอทีเดียวเดี๋ยว2 กิโลพอแล้วเหลือกิน
ก็ไม่อ่อนที่น้ำหน่อย
เอามาลงพี่
โอ้วันนั้นลุงบอกให้มันลงนี่มันกลัวมันกัดกันเนาะ
เพ่นบอลนั่นปลาหยังไปเบิ่งดิปลาเหยื่อดิ
ปลาเข็ง บานแล้วกำลังกินปลาเข็งบ่ขึ้นอันนี้เด้
เอามาปล่อยใส่กันกัน
เธอไป สิพาท่านผู้ชมไปเบิ่งนี่
ทำปลา ต้มปลาร้าตอนนี้ก่อน
ฉันจะตกโอ๊ย มีหอดดอกทานตะวันพี่น้อง คือบ่เอาปลานี่ขึ้นไปกินอีก
อันนี้ปลาเข็งค่ะ
ตัวหน่อยบ่ปล่อยมันบ่นี่
ใหญ่แล้วบ่คะนี่
ใส่แล้วมันหน่อยใหญ่ราคาประมาณ3 นิ้ว
2 เดือนพี่น้องจะเป็นบ่อพะยางคือมันก็เลยใหญ่สาในนิดหน่อยจะเป็นบ่อธรรมศาสตร์เพิ่นสิใหญ่ไวกว่านี้เด้
ปลาเข็งกับบ่อธรรมศาสตร์ไงไป
อยู่ไร่แล้วลงพร้อมกันแต่ว่าตัวซ้ำนี่ล่ะพี่น้องอยู่สวนเสมยน่ะอยู่บ่อเสมยน่ะใหญ่กว่าจ้ะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปตึกแหอยู่บ่อนั้น
ใส่มาใส่หลับ
เออเขาว่าสิเอาจอก
กันเนาะมันต้องเอามากันขอบปากมันนะ
ใส่ถุงเลยไหมให้แน่สิเอาจอกไปให้หอย
นี่ค่ะ
สิขอจอกสะเพ็นไปให้หอยเลี้ยงหอยเชอรี่ไว้บ้านจ้ะพี่น้อง
อ้าย
เอาไว้มันก็เพิ่นขยายไว้ขนาดนี้พี่น้องจอกนี่เพราะว่า
เนื้อให้ปลา
จอกนี่เนี่ยเพิ่นได้กินสารอาหารจากขี้ปลาเนาะพี่น้องผู้สิไงงามไว้ขยายพันธุ์ขยายกอไปไว้นี่บ่กี่มื้อก็จะเต็มบ่ออีกแล้วจากเก็บออกนี่ นี่ อันนี้มีประโยชน์หลายอย่างเลยพี่น้องนี่ ป้องกันแสงแดดให้น้ำเย็นก็ได้ บำบัดน้ำเสียก็ได้ ฮากเพิ่นก็สิดูดน้ำเสีย บำบัดน้ำเสียก็ดีพี่น้อง จอก เอิ้นจอกหยังเพ็ญนี่ จอกหลวงบ่
จอกหลวง จอกใหญ่บ้าน
จอกใหญ่จ้ะ ตอนนั้นสาวเหมยสิเอาไปเป็นอาหารหอยเชอรี่อยู่บ้านเนาะพี่น้อง วันนี้มาเยี่ยมเบิ่งบ่อสาวเพ็ญจ้า พี่ใหญ่ตักปลาได้ทีเดียวได้ 2 กิโล เย็นนี้เมนูปลาดุกต้มน้ำปลาร้านะจ๊ะพี่น้อง ตามชิมด้วยกันนะคะ สั่นเลยเนาะ มื้อนี้บ่ได้ไม้กันสั่นมา นี่จ้ะ เศรษฐกิจพอเพียงของเฮา บ่อปลาสองบ่อน้อยๆ นี่ก็พอกินแล้วจ้ะ นี่ มีสองบ่อนี่แหละค่ะ อันนี้บ่อปลาหมอค่ะ อันนั้นบ่อปลาดุกนะคะ เอาเพ็ญหอยตัวไปใส่เหมือนได้อ่างนี่ จ้า คลิปนี้ก็สั้นๆ พี่น้องเบิ่งซื่อเนาะจ้ะ เศรษฐกิจพอเพียงเฮาเลี้ยงปลาไว้กินเองเนาะจ้ะ พี่น้องท่านใดมักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เหมย เหมยกระเทยบ้านนอกเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อค่ะ เป็นกำลังใจผู้สาวเหมยกระเทยบ้านนอกเนาะจ้ะเนาะ คลิปนี้ลาส่ำนี้เนาะพี่น้อง สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ